สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่อง Nay Ball Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมากิน ไก่ป๊อบวิงแซ่บกันนะครับก่อนจะชมคลิปนี้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ให้ถึง 1,000 Subscribe ด้วยนะครับอยากถึง 1,000 Subscribe แล้วนะครับเรามากินกันเลยมาครับเรามากินกันเลยนี่นะครับไก่ป๊อปไก่แซ่บไก่วิงแซ่บนะครับ อร่อยมาก ฟินมากท่านผู้ชม นะครับมาเรามากินกันต่อ ผมกินแบบ มันได้ feeling มาก <laughs> ไม่เคยกินกับมือ อย่างอร่อยเลยมากอร่อยร่อยมากเลย อย่างอร่อย อย่างอร่อยนะจ๊ะเดี๋ยวมันไม่เห็น อร่อยมาก แซ่บอีหลี ถ้ามีข้าวเหนียวจะ work กว่านี้นะครับ ถึงไม่ใช่ข้าวเหนียวเป็นข้าวเจ้าแต่มันก็อร่อยมากเลยครับท่านผู้ชม ฟินมาก ไก่ป๊อปเยอะๆเลยจ้า แซ่บมาก อร่อยมากเลยท่านผู้ชม อร่อยมาก เป็นข้าวเจ้านะครับไม่มีข้าวเหนียว แซ่บหลาย อร่อยจังหู้ ยูยูฮยา อร่อยมากอร่อยมาก แซ่บระเบิดจ้า ฟินมาก แซ่บหลาย ร้อยขาดนะครับร้อยขาด อร่อยล้ำขนาดเจ้า เอาทุกภาคนะอร่อยมากว่า โคตรอร่อยอ่ะ อย่างอร่อย ไก่แซ่บคำโตๆเลยจ้าชิ้นโตๆดูดิโอ้ มันเลิศมากท่านผู้ชม มันเลิศมากจริงๆเลย เอามากินไก่ป๊อปกันต่อ อร่อยมาก กรอบกรุบกรับกรุบกรับเลยครับท่านผู้ชม อยู่เยอะจ้า ไก่ป๊อปของแท้ไม่มีเฟกนะครับ เลิศจ้า No. ก่อนจะโจ๊กอะ
เดือดเลย ไปกดปิดอัน
อร่อยมากเลยครับ กินได้ไม่เบื่อนะครับ ได้เรื่อยๆ
ขึ้นนู้นอยู่อะ
อร่อย
ปิดถึงทอดน้อย ปิดถึงโยกมันเดือด
ฟินมาก
โอ้ ลุ่ม น้ำมันก็ลงในนี่เลยค่ะ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ให้ถึง 1,000 Subscribe ด้วยนะครับ อยากถึง 1,000 Subscribe นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย อย่าลืมมาติดตามดูชมคลิปใหม่ๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ